สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับน้องแตมฟีเวอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ของเรานั่นเองค่ะสแตมมาจัดโปรโมชั่นนะคะ กับรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ตัว Everest Sport Special Edition ของเรานะคะ ในราคาอยู่ที่1,600,000 กว่าๆแต่วันนี้สแตมจะขายราคาเดิมนะคะ อยู่ที่ 1,522,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรือจะรับเป็นดอกเบี้ย 0%ไปเลยสแตมจะพามาแนะนำนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ เขามีอะไรมาให้บ้างต่างจากเดิมโดยตัวสปอร์ตของเรานั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะคันนี้นะคะเราจะพามาแนะนำนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นสปอร์ตนะกระจังหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าเดิมจะเป็นสีดำสีสวยๆนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็มีเป็นตัวโลโก้ฟอร์ดนะคะ ตัว FORD นะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีตัวเป็นกล้องรอบคันนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ จะใส่เป็นตัวคำว่า Everest นะคะ แบบนี้เลยสีดำนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นตัวอะคริลิกนะคะ แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดล้อของเขานะคะ ตัวนี้จะใส่เป็นล้อขอบ 20 นะคะ ล้อเดิมของเขาจะเป็นสีดำแต่วันนี้นะคะ เราตัดเป็นตัวเป็นล้อแบบของ Stormtrak นะคะเราจะมีขีดสีแดงนะคะ ขีดแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยางกูดเยียนะคะ ก็เป็นจากโรงงานนะคะ โดยตรงแม็กของเราจะเป็นมีโลโก้คำว่า Ford นะคะ ตรงนี้เลยนะคะแม็กของเราและยางของเรานะคะ นุ่มเงียบขับสบายเบาแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจในตัวของรถยนต์ตัวรุ่นของ สปอร์ตของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ กระจกดำของเขานะคะ กระจกด้านข้างของเขาจะมีไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีเป็นตัวสีดำนะคะ เขาจะเป็นตัวที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ด้านบนเลยนะคะ หลังคาของเรานะคะ เราจะ wrap มาด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าค่ะ ปกติแล้วอะค่ะ ตัวเดิมของเขาเนี่ยมันจะไม่มีการตัว wrap สีนะคะ แต่ตัวเนี้ยเรา wrap มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสีด้านเลยนะคะ แล้วก็ตรงเบ้ามือจับของเขานะคะ จะเป็นเบ้ามือจับสีดำนะคะ แบบนี้แต่ว่าจะเป็นสีดำเงานะคะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ บันไดข้างนะคะ จะเป็นบันไดข้างที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่แล้วเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มตัวนี้ยังไม่ได้ติดนะคะ มันจะสว่างนะคะ แบบนี้เลยแล้วเรามาดูภายในของตัว Everest นะคะของเรา มีอะไรบ้างนะคะ ภายในของเขานะคะเป็นด้านในจะมีพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ Sync 4A นะคะ สามารถเชื่อมแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple นะคะ หรือจะเป็น Android นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ สามารถ ดูพิกัดตัวรถได้ ดูน้ำมันได้ เปิดสตาร์ทรถได้ หรือปลดล็อกรถนะคะ อันนี้สามารถทำได้เลยนะคะ เชื่อมได้หลายสิบเครื่องเลยค่ะ ตัวนี้ก็เบาะคู่หน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเป็นกล้องรอบคันนะคะ ถ้าเป็นถือว่าตอบโจทย์อยู่ใน rate กลางๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นยอดผ่อนหรือว่าราคาตัวรถเนี่ย ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็เรื่องความปลอดภัยของเขานะคะ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับพี่ๆนะคะ หลายคนที่กำลังมองหานะคะ ตัวที่มาครบทันสมัยนะคะ แต่ว่าได้ คุณภาพที่แบบดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ จะมีหน้าตาจะมีแรปตรงนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ฝาท้ายของเขานะคะ จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ เซ็นเซอร์ของเขาจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในการแบบว่ารถสวนเข้ามาหรือว่าเราขับรถอยู่เนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือนอยู่แล้ว แล้วก็ตัวกล้องรอบคันของเขาเนี่ย เราสามารถใช้งานได้เลยนะคะ มันจะเห็นแบบ องศาที่ 360 องศากันเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าสแตมขับแล้วรู้สึกว่าชอบกว่าหลาย ๆ รุ่นแล้วตัวนี้มันเป็นตัว 4x2 แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ถ้าเทียบกับตัว 4x4 ถ้าเราใช้งานในแบบ ในเมืองเนาะอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็เรื่องค่า ต่างๆ service ต่างๆอะไรก็อาจจะมีแบบถูกลงขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องภาษีอย่างเงี้ยด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเกี่ยวกับตัวรถยนต์ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest Sport นะคะ ตัวนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ อาจจะเป็นกระบะนะคะ หลายๆ รุ่นสามารถสอบถามเข้ามาไม่ต้องกังวลในเรื่องไฟแนนซ์นะคะ เพราะว่าเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงที่บ้านนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเราไปเซ็นถึงที่บ้านได้เลย หรืออาจจะเป็นที่ทำงานใน 77 จังหวัด เรามีเจ้าหน้าที่เดินทางไปเซ็นให้ถึงที่เลยค่ะ ลูกค้าเพียงแค่เตรียมเอกสารนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการอาชีพ เป็นแบบกลุ่มผู้รับเหมาหรืออาจจะเป็นแบบอาชีพค้าขาย หรือจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรามีการแนะนำนะคะ เกี่ยวกับทั้งเรื่องเอกสารด้วยนะคะ ว่าเตรียมอะไรบ้างแล้วก็ ส่วนเรื่องเงินดาวน์หรืออาจจะเป็นในส่วนของซื้อสดแล้วก็มาคุยกันนะคะ รายละเอียดต่างๆ เราคอยมีเจ้าหน้าที่ก็คือสแตมนะคะ คอยแนะนำแล้วก็เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ก็จะมีคอยดูแล หลังการที่ลูกค้าจองเข้ามานะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าลูกค้าอาจจะแบบกลัวเครดิตไม่ผ่านบ้าง หรืออาจจะแบบกังวลในเรื่องแบบการโอนจอง อันนี้เรามี หน้าตาหลังบ้านนะคะ แล้วก็หน้าบ้านอยู่แล้วนะคะ การดูแลก็คือว่าโอนจองเข้าทางบริษัท แล้วก็เรื่องไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวสแตมนะคะ จะคอยดูแลให้กับลูกค้าเราดันเคสทุกเคสนะคะ โอกาสผ่านของเราเนี่ยอยู่ที่ 95% เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพียงแค่ลูกค้าโทรมาสอบถามกันก่อนได้ ไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ เราคุยกันได้นะคะ ก็ลองเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เพราะว่าเราจัดให้ทุกโปรทุกโปรของเราจัดให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อทางน้องสแตมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 062-502-6395 ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกัน EP หน้านะคะ